อู้พี่น้องครับ ครับนี่อู้ ปลาดุกรัสเซียครับพี่น้อง อายุ สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับผมกับสีมาจับปลานะครับคัดปลาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เป็นปลาดุกรัสเซียครับพี่น้องครับ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะครับเลี้ยงในกระชังสี่คูณสี่เมตรพี่น้องครับท่านนี้ครับ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิจับไปขายพี่น้องอุปกรณ์ครับผมก็สิใส่แหนะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวลองว่านแหมั้งพี่น้องมันสิได้บ่ มันสิจับขึ้นมาได้บ่ครับ เดี๋ยวก็เดินกับสิให้อาหารกันนะพี่น้องครับเดี๋ยวให้อาหารปลาก่อนครับพี่น้อง อู้พี่น้องครับ เดี๋ยวลองเอาแหบ้างพี่น้องครับมาวานแหบ้าง สิได้บ่ วานแหแตกบ่เนาะพี่น้อง ครับ อู้อู้อู้ พี่น้องเดี๋ยวเขาขัดตัวงานไปขายครับพี่น้อง เออ นี่ครับปลาพี่น้อง โอ้ นี่นะครับพี่น้องครับ วันเที่ยวแรกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาคัดเอาตัวงามครับพี่น้องครับไปขายครับเดี๋ยวผมก็สิว่าอีกให้มันได้ประมาณจักยี่สิบโลพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแหอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็เดินเอาเงี้ยลอยครับเนาะเงี้ยร้อน ตกใจแล้วครับพี่น้องปลาตกใจละ นี่ครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้จะไปขายยี่สิบโลครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับพี่น้องตอนนี้แฟนก็กำลังคัดเอาตัว งามๆครับเนาะ ไปขายครับพี่น้องอู้ครับอู้ ปลาดุกรัสเซียครับพี่น้อง อายุสามเดือนครึ่งเนาะก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับก็บ่ถือว่าบ่ใหญ่หลายครับ เพราะว่าก็ให้อาหารแบบเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับอู้เนี่ยคัดเอาตัวงามพี่น้องไปขายครับ มีลูกค้าสั่งไว้ครับลูกค้าสั่งไว้ สามสี่ เจ้าครับผู้ละโลสองโลเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ไปส่งเพิ่นครับ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel นะครับ ให้ถ่ายคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ จังไดคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อครับ สวัสดีครับ